วันช้างไทย สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองไทยมาแต่โบราณทั้งในฐานะสัตว์คู่พระบารมีของกษัตริย์และเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องประชาชไทยแต่ปัจจุบันช้างไทยกำลังลดจำนวนลงอย่างน่าใจหายวันช้างไทยจึงถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้เราตระหนักถึงความสำคัญของช้างไทยร่วมกันอนุรักษ์และปกป้องสัตว์คู่แผ่นดินนี้ มาร่วมรักช้างรักป่าอนุรักษ์ช้างไทยไปด้วยกัน เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีโดยนางสาวธิติรัตน์ตะวันวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตรหรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี วันช้างไทย สิบสาม มี